วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักของสาวไทยกันอีกแล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าสายมูต้องมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเอง เธอก็รู้ตัวดีนะครับว่าตอนที่เธอเล่นในนัดแรกๆชิงแชมป์โลก จนสามารถเอาชนะตุรเคียมาได้ด้วยฟอร์มการเล่นของเธอนั้นสุดปังมากๆ แต่มาหลังๆนี้ดูเหมือนจะ drop ไปนะครับ เพราะว่าโดนจับทางได้จากทีมคู่แข่งหลายทีมเลยครับ ที่เขาก็จ้องจะจับบุ๋มบิ๋มให้ได้ และเขาก็ทำได้จริงๆ ซึ่งงานนี้บุ๋มบิ๋มก็ไม่รอช้านะครับ มีการเอาเทปมาติดแปะเลขห้องครับ เพื่อที่จะเขียนเลขห้องใหม่ขึ้นมาเอง ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อของบุ๋มบิ๋มนะครับ แล้วก็มีการถามทีมงานว่าจำได้ไหมคะว่าเลขห้องของหนูตอนที่อยู่เนเธอร์แลนด์เป็นเลขห้องอะไร แล้วบุ๋มบิ๋มก็เขียนเลขห้องนั้นแปะลงไปแทนเลขห้องที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นการมูเล็กๆน้อยๆ ความเชื่อของนักกีฬานะครับ แต่สิ่งอื่นใดทำให้เราเห็นเลยว่า นักกีฬาตั้งใจและทำทุกวิถีทางครับ เพื่อที่จะเอาชนะและโชว์ฟอร์มปังๆให้ได้ ซึ่งเห็นแล้วเอ็นดูสุดๆจริงๆครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้บุ๋มรอดูรอติดตามเชียร์ในนัดหน้าครับ เชื่อว่าทุกคนเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆครับ